สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวภาวิดา บุญมานัดวันนี้จะมาสอนวิชาพลศึกษาเรื่องวอลเลย์บอล ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ค่ะ ความเป็นมาของวอลเลย์บอลนะคะ กีฬาวอลเลย์บอลถูกคิดค้นเมื่อปีคศ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบห้า โดยวิลเลียม จี มอร์แกน ซึ่งเป็นผู้อำนวยการพลศึกษาของสมาคม วาย ดับเบิลยู ซี เอ ประเทศสหรัฐอเมริกา ที่เดิมมอร์แกนได้ตั้งชื่อกีฬานี้ว่า มินโชเนส โดยมีจุดประสงค์เพื่อเป็นกีฬาให้ผู้ใหญ่เล่น เพื่อการออกกำลังกายโดยไม่รุนแรงเหมือนบาสเกตบอล ต่อมาได้เปลี่ยนชื่อเป็นวอลเลย์บอล เนื่องจากลักษณะการเล่นที่ต้องตีลูกบอลให้อยู่ในอากาศ วอลเลย์บอลเริ่มแพร่หลายไปยังประเทศต่างๆ ทั่วโลกและได้รับการบรรจุเข้าเป็นกีฬาสากล สหวอลเลย์บอลนานาชาติ และเป็นหนึ่งในกีฬาที่แข่งขันในโอลิมปิกตั้งแต่ปี คศ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นมาค่ะ ความสำคัญของวอลเลย์บอลนะคะ หนึ่ง เสริมสร้างสุขภาพ การเล่นวอลเลย์บอลจะช่วยพัฒนาความแข็งแรงของร่างกาย ความคล่องแคล่วและระบบไหลเวียนเลือด สอง พัฒนาทักษะทางสังคม เนื่องจากเป็นกีฬาที่ต้องเล่นเป็นทีม ผู้เล่นต้องเรียนรู้การทำงานร่วมกัน มีวินัย เคารพกฎกติกา และเสริมสร้างภาวะผู้นำ สาม เสริมสร้างสมาธิและไหวพริบ ผู้เล่นต้องใช้สมาธิในการรับลูกและส่งลูก คาดเดาทิศทาง และตัดสินใจอย่างรวดเร็วในสถานการณ์เฉพาะหน้า สี่ ช่วยพัฒนาเยาวชนและวงการกีฬาไทย วอลเลย์บอลเป็นหนึ่งในกีฬาที่ไทยให้ความสนใจ และมีการพัฒนาทีมชาติอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะทีมหญิงที่มีชื่อเสียงระดับโลก ห้า เป็นกิจกรรมนันทนาและสร้างความสามัคคี เล่นได้ทั้งในโรงเรียน ชุมชน หรือที่ทำงาน ช่วยกระชับความสัมพันธ์และลดความเครียดค่ะ ทักษะวอลเลย์บอลนะคะ หนึ่ง การเสิร์ฟ จุดมุ่งหมายส่งบอลข้ามตาข่ายไปยังฝ่ายตรงข้าม สอง การรับลูก ใช้รับลูกเสิร์ฟ หรือรับลูกตบจากฝ่ายตรงข้าม โดยใช้ท่อนแขนด้านหน้าในการรับลูกบอล สาม การเซต เป็นการส่งบอลให้เพื่อนร่วมทีมโจมตี โดยใช้นิ้วทั้งสิบดันบอลขึ้น ห้า การเคลื่อนที่ ใช้ในการปรับตำแหน่งเพื่อรับลูกหรือตีลูก ห้า การตีลูก เป็นการลุกเพื่อทำคะแนน หก การบล็อก เป็นการป้องกันลูกตีของฝ่ายตรงข้าม กติกาของวอลเลย์บอลนะคะ หนึ่ง จำนวนผู้เล่น สอง วิธีการเล่น สาม การคิดคะแนน สี่ การฟาวล์หรือผิดกติกา ห้า การเปลี่ยนตัว หก ผู้เล่นลิเบโร่
เพื่อนๆรู้กันหรือเปล่าว่ากติกาการเล่นวอลเลย์บอลที่สำคัญมีอะไรบ้าง มาเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาเล่าให้ฟัง กติกาการแข่งขันวอลเลย์บอลที่กำหนดโดยสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติหรือ เอฟ ไอ วี บี มีรายละเอียดที่ครอบคลุมหลายด้าน เพื่อให้การแข่งขันเป็นไปอย่างยุติธรรมและเป็นมาตรฐานสากล อย่างแรกทีมและผู้เล่นจำนวนผู้เล่นแต่ละทีมประกอบด้วยผู้เล่น หก คน และสามารถมีผู้เล่นสำรองได้สูงสุด หก คน โดยตำแหน่งผู้เล่นจะแบ่งออกเป็น สอง แถว แถวหน้าและแถวหลัง ส่วนลิเบโรจะเป็นผู้เล่นพิเศษที่เน้นการรับบอลสวมเสื้อสีแตกต่างจากเพื่อนร่วมทีมไม่สามารถเสิร์ฟบล็อกหรือโจมตีบอลจากเหนือตะข่ายได้ ข้อที่ สอง การเริ่มเกมและการเสิร์ฟ การเสิร์ฟผู้เล่นต้องยืนหลังเส้นหลังสนาม สามารถเสิร์ฟแบบมือบนหรือมือล่างก็ได้ การหมุนเวียนตำแหน่งเมื่อทีมได้รับสิทธิ์การเสิร์ฟผู้เล่นต้องหมุนเวียนตำแหน่งตามเข็มนาฬิกา ข้อที่ สี่ การเล่นบอลจำนวนการสัมผัสแต่ละทีมสามารถสัมผัสบอลได้ไม่เกิน สาม ครั้งก่อนส่งบอลให้ข้ามตะข่ายไม่รวมการบล็อก การสัมผัสบอลผู้เล่นสามารถใช้ส่วนใดของร่างกายสัมผัสบอลก็ได้ แต่ต้องไม่จับหรือโยนบอล ข้อที่ ห้า การทำคะแนน ระบบคะแนนใช้ระบบ rally point คือทุกครั้งที่บอลตายจะมีการให้คะแนน การชนะเซตทีมที่ทำคะแนนได้ ยี่สิบห้า ก่อนและนำห่างอย่างน้อย สอง คะแนนจะชนะในเซตนั้น การชนะการแข่งขันทีมที่ชนะ สาม เซตใน ห้า เซตจะถือว่าเป็นผู้ชนะการแข่งขัน ข้อที่ หก การฟาวล์และข้อห้าม การสัมผัสตาข่ายผู้เล่นห้ามสัมผัสตาข่ายขณะเล่นบอล การข้ามเส้นกลางห้ามส่วนใดของร่างกายข้ามเส้นกลางสนามไปยังแดนของฝ่ายตรงข้าม การบล็อกผู้เล่นแถวหลังและลิเบโรห้ามทำการบล็อก ข้อที่ เจ็ด การขอเวลานอกและการเปลี่ยนตัว การขอเวลานอกแต่ละทีมสามารถขอเวลานอกได้ สอง ครั้งต่อเซต ครั้งละ สามสิบ วินาที ส่วนการเปลี่ยนตัวแต่ละทีมสามารถเปลี่ยนผู้เล่นได้ หก ครั้งต่อเซต หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนัก